สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับที่กำลังสนใจรถอัลติสมือ 2 นั่นเองนะครับกับผมวุฒิเพชรยนต์นะครับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตรีวิวให้ดูแบบเจาะลึกนะครับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะย้ำก่อนนะว่ารถเข้าใหม่รอการปรับสภาพนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยว่าเมื่อวานเนี่ยเติมเข้ามาอีกประมาณ6คันนะครับเนี่ยก็กำลังจอดเรียงรายขัดเคลือบสีนะถอดรายละเอียดต่างๆมาล้างมาทำความสะอาด นะครับเห็นไหมคุณผู้ชมเยอะมากนะครับช่วงนี้เข้ามาเยอะและไมล์เนี่ยเลขไมล์น้อยทุกคันนะครับอาทิเช่นคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับเลขไมล์17,000 โลรถปี 19 จดปี 20 กับตัว 1.6 ตัว G ครับคันนี้รถในหน่วยงานเข้าศูนย์เช็คระยะครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดนะครับสวยลงตัวนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันคุณผู้ชมฮะที่เราเห็นนะตอนนี้นะขณะนี้คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเดี๋ยวเราต้องมีการปรับสภาพนะครับขัดเคลือบสีตรงไหนที่ไม่ดีเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าโครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับเริ่มกันเลยคุณผู้ชมฮะ ระบบไฟหน้าแน่นอนฮะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยแบบนี้ครับ กระจังด้านหน้าเนี่ยต้องมีการแก้ไขนะครับอันนี้ของเดิมเขามานะครับว่ามีริ้วรอยนะครับการน่าจะขูดฟุตบาทมาบ้างนั้นเนี่ยเห็นนะอันนี้ผมให้ดูแบบสดๆเลยนะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ นะครับเข้าใหม่เดิมๆดิบๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะกันชนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะมันเป็นชิ้นส่วนพลาสติก นะครับอันนี้ไม่ได้เกิดการชนหนักหรืออะไรนะครับไม่มีการเฉี่ยวน่าจะเป็นพวกฟุตบาทนะผมคิดว่าน่าจะฟุตบาทหรือกระถางต้นไม้นะครับประมาณนี้เนาะส่วนล้อแม็กเนี่ยไม่มีริ้วรอยการเบียด นะครับเดิมหมดนะครับทุกอย่างจะเดิมหมดประตูรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมเปิดให้ดูเลยนะฮะเรียวๆนะครับ แผงประตูภายในสะอาดสะอ้านนะครับฝั่งซ้ายกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับ นี่แท้โตโยต้าทั้งหมด นะครับโครงสร้างเดี๋ยวดูฮะไล่เลยน็อตประตูครับไม่มีการถอด ทุกอย่างเดิมหมดนะครับถ้าด้านล่างไม่ถอดเนี่ยไอ้ข้างบนก็ไม่ถอดนะครับมันถ่ายยากนะมาติดชิ้นส่วนตรงคอนโซลนะครับสปอตเม็ดอาร์คผมให้ดูเลยเรียวๆนะครับเดิมทุกจุด นะครับครบสมบูรณ์แบบนี้เลย นะครับ ประมาณนี้ เดิมหมดนะครับรับประกันให้เลยดูให้เช็คให้หมดมันมีแค่ริ้วรอยการเฉี่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ กับตัวแค่กันชนนะที่เหลือก็คือเดิมเดิมมากๆนะภายในใหม่นะใบเข้าสู่เช็คระยะยังอยู่ครบเลย นี่นะฮะ น้อยมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูต่อ นะครับแผ่นเพจต่างๆเดิมแท้ตรงรุ่นนะครับปี 19 นะครับน็อต นะครับประตูหลังนะครับก็ไม่มีการถอดไม่มีการขยับเลยนะรอยเชื่อมของสีต่างๆเนี่ยอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดเบาะคู่หน้า สวยงามครับไม่มีการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะปีกเบาะนะครับช้ำชำรุดหรือว่าตะเข็บฉีกขาดนะครับไม่มีเลยนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกฮะเลขไมล์มันน้อยมากนะครับแค่ 17,000 นานๆจะมีทีนะเอาติดเลขไมล์น้อยแบบนี้แล้วก็เป็นรถในหน่วยงานด้วยนะครับนี่นะกระจกเดิมแท้โตโยต้าหมด นะครับ นี่นะเม็ดองเม็ดอาร์คครบสมบูรณ์ นะครับรอยคีบ robot เดิมครบทุกอย่างทั้งหมดครับ อันนี้คือ feeling เดิมๆรถเดิมๆของเรา นะ แล้วก็ภายในด้านหลังฮะลักษณะประมาณนี้ครับ สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับขนาดเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับสภาพยังดีขนาดนี้นะครับ body เนี่ยผมตีให้เลยว่าสวยมากนะครับในชิ้นส่วนของตัว body นะครับมีตำหนิแค่ตัวกันชนแค่นั้นจริงๆนะแต่ว่าเราเก็บให้ใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ อันนี้รถใช้ในหน่วยงานของจริงแท้แน่นอนนะครับนี่สติกเกอร์ด้านหลังนะเพิ่งลองออกไปคราบกาวยังอยู่เลยนะครับประปาเพื่อประชาชน นะครับหน่วยงานแน่นอนนะใช้ในบริษัทนะครับแบบนี้ชัดเจนนะครับที่มาที่ไปผมมีให้เห็นแบบนี้นะครับส่วนด้านท้ายสวยงามนะครับด้านท้ายเนี่ย สวยเลยนะครับโลโก้ตามจุดต่างๆนะครับสะอาดสะอ้านนะครับตั้งแต่มาส่วนภายใน เดี๋ยวดูฮะรถเนี่ยไม่มีโดนแน่นอน นี่ฮะแหวกให้ดูแบบนี้ครับชัดเจนนะครับไม่มีโดนน็อตเนิตไม่ขยับนะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันแน่นอน แบบนี้ครับ นะฮะแผ่นข้างๆครับสปอร์ตเบสอาร์คเดิมทุกอย่างทั้งหมดซ้ายและขวา แบบนี้นะครับอันนี้เป็นผ้ายางนะครับข้างในของตัวรถเนาะรถเดี๋ยวเพิ่งมาก็จะเริ่มทำการถอดล้างสปาแล้วก็เลยเอามาไว้ด้านหลัง นะครับ ภายในนะครับโอ้โหยางอะไหล่ไม่ได้ใช้เลย นะครับดูฮะ รอยสีจากตรงยางนะครับยังอยู่เลยนะครับยางอะไหล่ไม่ได้ใช้ของจริงนะครับรถนี่เนียบมากๆนะครับไมล์ 17,000 ไม่อยากให้พลาดกันรีบมาถ่ายให้ดูเลยนะครับ นี่นะ ซีลนะครับทางมะพร้าวอยู่ครบสมบูรณ์ทั้งหมดช่วงล่างผมมุดให้ดูครับ นี่นะสภาพนะปีกนกต่างๆนะโช้คอัพโอ้โหป้ายท่อ ป้ายแดงชัดๆครับ เลดเงาๆแบบนี้เลย นะครับไม่ช้ำไม่ชำรุดไม่มีการวิ่งนานๆจนคอท่อเนี่ยแดงร้อนนะครับจนเป็นคราบดำนะครับไม่มีเลยนะอย่างที่เราเห็นนะครับว่าสะอาดสะอ้านมากๆนะครับเงาๆเลยส่วน body นะครับด้านขวาตัวรถนะครับผมเดินถอยให้เห็นเฉดสีแบบนี้เลย นะโทนเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วยิ่งเลขไมล์น้อยๆแบบนี้คุณผู้ชมฮะรับประกันได้เลยว่าในเรื่องการเคลมรถหรืออะไรต่างๆพวกนี้ไม่มีแน่นอน นะครับ ใสสวยนะครับดิสเบรก4ล้อนะตามสไตล์รถ นะครับ segment แบบนี้นะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมแน่นอนอ่ะดูกันต่อนะครับซ้ายขวาเปิดให้ดูหมดเลยคลิปนี้นะครับเดี๋ยวบางคนเห็นว่าเฮ้ยด้านหน้ามันมีรอย มันมีริ้วรอยมาแบบนี้รถเคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาหรือเปล่านะครับเปิดให้ดูหมด นะถ้าเกิดอุบัติเหตุหนักมาเราซื้อคืนเลย 100% นะครับซื้อคืนแน่นอน 100% นะครับ อ่ะ เม็ดอะ รอยคีบ robot สักครู่นะคุณผู้ชมนี่ฮะ รอยคีบ robot เดิมแท้ทุกอย่างทั้งหมด รถไม้มันยังไม่ได้ดึงเลยนะครับเลยแน่นมากๆนะเมื่อสักครู่นี้ดึงเกือบไม่ออก นะครับ ประมาณนี้ส่วนภายในก็สะอาดสะอ้านครับอย่างที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับแอร์หลังมีมาครบถ้วน สมบูรณ์ นะครับคลิปนี้จะค่อนข้างละเอียดนะถ่ายให้ดูนะครับ มาดูด้านขวากัน นะสติกเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบสมบูรณ์น็อตประตูไม่ถอดไม่ขยับเช่นเดิมครับบนล่างซ้ายขวาหน้าหลังต้องแบบนี้ นะครับอันนี้คือเดิมทั้งหมด 100% นะครับเบาะคู่หน้านะครับเป็นไง เนียบมากนะครับ คือรถด้วยการที่ใช้งานมาน้อยนะครับคราบต่างๆ คำว่าสกปรกรายละเอียดต่างๆเนี่ยไม่มีเลย นะตะคงตะเข็บไม่ต้องคาดหวังครับว่าจะฉีกขาดไม่มีแน่นอนใสกิ๊บสวยกิ๊บแน่นอนนะครับใช้งานน้อยไมล์ 17,000 สภาพภายในต้องแบบนี้แหละครับถูกต้องแล้ว นะ เม็ดอาร์คคือตรงนี้ แน่นมากนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ครับ เดิมหมด 100% ไม่เดิมนะเอาคุณผู้ชมฮะ มาได้เลยนะ เอาใครที่เป็นช่างมาดูรถที่เก่งๆมาได้เลย นะครับของเรามีทีมงานตรวจเช็คนะครับของทางบริษัทเนี่ยนะครับถึง3เครือบริษัทนะครับที่มาตรวจสภาพรถนะครับกว่าจะได้มาวางจำหน่ายที่บริษัทเพชรยนต์ฉะนั้นเนี่ยรถทุกคันเนี่ยคัดแล้วคัดอีก นะครับคัดแล้วคัดอีกกว่าจะได้มานะครับแล้วดูด้านในฮะ พวงมาลัยนะครับ3ก้าน multifunction เดี๋ยวสตาร์ทให้รับชมครับ นี่ฮะ แล้วดูเลขไมล์นะคุณผู้ชม เลขไมล์เพียงแค่ 17,000 โลคือเลขไมล์น้อยมากนะครับรถอัลติสปี 19 จดปี 20 แล้วปกติที่เราขายกันเนี่ยราคา 529 นะคุณผู้ชมคันนี้ราคาขาย 529 นะครับ ก่อนหน้านี้เลขไมล์จะอยู่มาแสนกว่ากันหมดเลยราคานี้แต่ณวันนี้คุณผู้ชมฮะราคาดีแล้วนะครับ 529,000 กับรถไมล์ 17,000 ไม่อยากให้พลาดกันนะครับรีบมาถ่ายให้ดูตั้งแต่สภาพแรกรับแบบนี้นะครับส่วนภายใน นะครับแน่นอนมาตรฐานเดิมครับจอนะครับ รองรับบลูทูธเรียบร้อยนะครับแล้วก็แอร์นะครับเป็นแอร์แบบออโต้นะครับแบบนี้เลย นะดิจิตอลด้วยนะครับสวยงามส่วนภายในตรงกลางนะครับก็สวยงามสะอาดสะอ้านไม่มีคำว่าช้ำ นะครับพลาสติกตรงกลางเนี่ยไม่มีช้ำเลยได้เกียร์ออโต้นะครับ CVT แล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยเรื่องของ Airbag เนี่ยให้มาถึง7ใบด้วยกันเลยนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าสภาพห้องเครื่องจะเป็นอย่างไรนะครับ ไป ก็ไม่ดับเครื่องยนต์นะครับเปิดเครื่องติดเครื่องปกติเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ห้องเครื่อง นะครับเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะนี่เลย นะห้องเครื่องก็ไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงครับ นะน้ำที่เขาฉีดล้างเนี่ย <laughs> ยังไม่แห้งเลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็พวกคำเตือนมอก.ต่างๆเดิมหมดฉนวนกันความร้อนใหม่มากนะครับ สังเกตได้เลยนะครับถ้าเนี้ยบๆแบบเนี้ยรถใช้งานมาหลักหมื่นจริงๆนะครับหมื่นต้นๆด้วยนะ ฉนวนกันความร้อนก็จะมืดสนิทดำแบบนี้น็อตไม่ถอดครับเดิมๆนะครับด้านในเดิมหมด นะครับคานด้านหน้า นะครับฝั่งซ้ายน็อตไม่มีขยับเลย นะครับคานหม้อน้ำก็ไม่ถอด คานฝั่งขวาก็ไม่มีการถอดครับ ผมไล่เรียงให้แบบนี้นะเป็น step ชัดเจน แบบนี้เลย นะครับห้องเครื่องนะครับก็เกลี้ยงๆนะครับไม่มีการไหลรั่วซึมนะครับของประเก็นฝาวาล์วต่างๆไม่มีเลย เครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบครับ4สูบนี่นะไดชาร์จยังหมุนอยู่เลย น็อตไดชาร์จยังใหม่เลยคุณผู้ชมเห็นไหม นะครับอันนี้คือของเดิมแท้แน่นอน นะตามจุดสายกาวต่างๆเห็นไหมไม่มีการถอดเลยของเดิมทั้งหมด นะครับแบตเตอรี่ของเหลวเดี๋ยววุฒิดูแลให้ใหม่ทั้งหมด นะครับครบถ้วนทุกอย่างอย่างแน่นอนนะครับใครสนใจรถสวยๆแบบนี้ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะเกรด A แบบนี้ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยวุฒิเพชรยนต์เบอร์โทร 0910272415 จองก่อนนะย้ำก่อนนะจองก่อนได้ก่อนเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยนะครับ จะไอ้นี่ไม่เหมือนกัน ราคาแล้วก็เลขไมล์จะแตกต่างกันไปแต่รถเนี้ยเข้ามาเนี่ยหลักหมื่นเนี่ยเยอะมากนะเลขหมื่นหลักไมล์หมื่นนิดๆ 20,000 กว่า 30,000 มีให้เลือกครับจองก่อนก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ